สวัสดีครับบีกันครับจัดส่งรอบ ก่อนเที่ยงครับขอบคุณลูกค้ามาเป็นชักยิงนะครับ เป็นระบบ ชักยิงเนาะรุ่น C.15A นี่คือจะเป็นรุ่น ก๊อกนะครับเขียนว่าก๊อก17นะฮะออสเตรเลียก็9x19นะครับอันนี้มีปรับได้แต่ปรับไม่ได้นะครับเป็นหลอกๆนะครับผมเป็นของ ทำคล้ายๆพวกแก๊สนะฮะเนาะโอเคนะครับเนี่ยสวยงามมากนะครับเป็นเหล็กทั้งกระบอกด้วยนะครับ กระบอกใหญ่มากนะฮะงานดีนะครับผมเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดสวยงาม ในกล่องก็จะแถมให้ลูกนะฮะ กับเจ็ดชิ้นแต่เราแถมพิเศษให้โปรโมชั่น500นัดเลยครับพร้อมส่งนะฮะอันนี้ก็ลูกค้าซื้อแก้วเพิ่มนะครับผมโอเคนะฮะอย่างร้อยนัดผมทดสอบการยิงให้ดูเนาะ ยอมรับว่างานดีฮะแรงด้วยนะตัวนี้ ยิงสักสองนัดแล้วกัน ครับนี่ฮะลูกก็ใส่ได้เลยนี่ก็เป็นเหล็กด้วยนะครับผม เหล็กน่าสะสมฮะเหล็กแข็งมากฮะ นะครับ <laughs> แรงโอ้โหกระเด้งมาเห็นไหมฮะ นะครับ นี่นะฮะโอเคได้จัดส่งให้นะครับก็ สนใจรุ่นไหนก็ทักมาชักยิงแล้วก็มีนะมีหลายๆรุ่นครับเป็นแก๊สเป็นไฟฟ้าอะไรก็มีครับขอบคุณนะครับผมที่จัดส่งให้ครับผมสวัสดีครับ